สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้สะเทือนทางรัฐบาลประยุทธ์ด่วนที่สุด มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ธรรมนัสนฤมล พ้นตำแหน่งรัฐมนตรี ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่านายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ทางนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยก่อนหน้านี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสพรรคไทยศรีวิไลย์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาว่า ข่าวว่านายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแล้ว ถึงเวลาสงครามของผู้แทนของประชาชน บวกประชาชนแล้ว ลุงคนดี วี เอส ประชาชน จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สอง กันยายน นายมงคลกิจได้โพสต์เฟซบุ๊กอีกว่า ถ้านายแน่จริง นายก็ปลดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอีกคนสิ งานนี้ประยุทธ์ซีด ถูกทิ้งไว้กลางทาง ฉายภาพงูเห่ารอบประยุทธ์จันทร์โอชา คึกคักหนักแน่น ท่าทีของพรรคเพื่อไทย ในการจัดการกับงูเห่าไม่ว่าจะต่อนายแพทย์จตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ ไม่ว่าจะต่อนายศรัณย์วุฒิ สรัลเกตุ มากด้วยความชัดเจนเป็นอย่างสูง ไม่เพียงเพราะ หนึ่ง พรรคเพื่อไทย สืบทอดความชัดเจนมาจากพรรคไทยรักไทย สืบทอดความชัดเจนมาจากพรรคพลังประชาชน หากแต่หนึ่งเพราะประสบกับสถานการณ์งูเห่ามาแล้วอย่างมากมาย ทั้งมิได้เป็นงูเห่าเป็นรายบุคคลอย่างธรรมดาปกติตรงกันข้ามเป็นงูเห่าอย่างชนิดที่เลื้อยออกไปเป็นกลุ่ม เป็นความชัดเจนตั้งแต่รัฐประหารเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา ถามว่านักการเมืองอย่างนายสมศักดิ์เทพสุทิน นักการเมืองอย่างนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นักการเมืองอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มาจากไหนกัน ยิ่งนักการเมืองอย่างนายสันติพร้อมพัฒน์ยิ่งเด่นชัด แท้จริงแล้ว รัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นแหละคือปฐมบทแห่งปรากฏการณ์งูเห่า อันคึกคักหนักแน่น ที่เรียกว่าแผนบันไดสี่ขั้นของคมช.การเกิดขึ้นของพรรคเพื่อแผ่นดินอันมีนายสุวิทย์คุณกิติมาจากไหน การเกิดขึ้นของพรรคมัชฌิมาธิปไตย อันมีนายสมศักดิ์เทพสุทินมาจากไหนกัน แล้วพรรคประชาราชของนายเสนาะเทียนทองเป็นใคร ยิ่งเมื่อมีการเดินแผนตุลาการภิวัตน์ผ่านกระบวนการยุบพรรคพลังประชาชนในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยิ่งทำให้เกิดงูเห่าเลื้อยออกมาเป็นกลุ่ม รากฐานของพรรคภูมิใจไทย คือการแยกและแตกตัวของนายเนวินชิดชอบ ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในค่ายทหาร นั่นคือปฏิบัติงูเห่าครั้งสำคัญ ถามว่าการก่อตัวของพรรคพลังประชารัฐ นับแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ดำเนินการกันอย่างไรในทางการเมือง ศูนย์บัญชาการอยู่ในทำเนียบรัฐบาล นั่นก็คือการเคลื่อนไหวโดยนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ ประสานเข้ากับกลุ่มสามมิตรของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสมศักดิ์เทพสุทิน นั่นก็คือการสำแดงพาลานุภาพของป่ารอยต่อ ถามว่านักการเมืองอย่างนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ อย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ได้รับการประสานและอัดฉีดโดยใคร หรือแม้กระทั่งนายสันติพร้อมพัฒน์ก็เถอะ ปฏิเสธได้หรือไม่ว่าตั้งแต่หัวแถวอย่างนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ เรื่อยไปจนถึงอย่างนายสันติพร้อมพัฒน์ไม่เคยอยู่ไทยรักไทย พลังประชาชน เพื่อไทยมาก่อน ทั้งหมดล้วนเป็นงูเห่า ระดับบิดาทั้งสิ้น แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมองจังหวะก้าวร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อย่างหวาดระแวง แต่ก็จำเป็นต้องโอบรับนายสันติพร้อมพัฒน์และรวมถึงนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ ไม่ว่านายวิรัชรัตนเศรษฐ์ ไม่ว่านายสันติพร้อมพัฒน์ ไม่ว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ล้วนสะสมความชัดเจนมาจากไทยรักไทย พลังประชาชน เพื่อไทย ซึ่งเป็นงูเห่าที่แวดล้อมอยู่โดยรอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขณะที่หน้าฉากก็เล่นกันเนียนๆไปก่อนวงประชุมครม.สัปดาห์นี้ กลับมาคึกคักอีกครั้ง ซึ่งเป็นการประชุมเต็มคณะนัดแรก หลังจากต้องจ้องหน้าจอผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กันมานานกว่า ห้า เดือน แถมยังเป็นนัดแรกหลังศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่มีประเด็นปัญหาให้ต้องติดตามกันต่อไป ทุกสายตาจับจ้องไปที่ความเคลื่อนไหวของคู่กรณี ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่พ่วงเก้าอี้เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแม่บ้านใหญ่ของพรรคแกนนำรัฐบาล จะมองหน้ากันสนิทใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ ที่แน่ๆคือการเจอหน้ากันจังๆก่อนการประชุมจะเริ่มขึ้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพี่รอง กับผู้กองนัทหรือร้อยเอกธรรมนัสต่างตีเนียน shake hand ทักทายกัน แต่สายตาของทั้งคู่ดูหมางเมินกันมาก เป็นรอยร้าวที่ยากประสานจากการขอเวนคืนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นโควต้ากลางของพรรคพลังประชารัฐ ในวันเคลียร์ใจกันในเหล่าแกนนำที่บ้านป่ารอยต่อค่ายรหนึ่งทมรอ นอกจากนี้ยังเห็นภาพวงแตกอย่างชัดเจนในกลุ่มสามช บวกหนึ่งที่ผ่านมาก่อนการประชุมครม.ทุกครั้ง ทั้งร้อยเอกธรรมนัส นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และนายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จะขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งเข้าพบพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกันครบหน้า คราวนี้เหลือเพียงสามชอ คือร้อยเอกธรรมนัส นฤมล และอธิรัฐเท่านั้น ส่วนนายสันติแอบชิงไปขึ้นทางตึกสันติไมตรีแทน ถึงแม้พี่ใหญ่ บิ๊กบราเธอร์จะรีบสยบกระแสยืนยันว่าทุกอย่างในพรรคเรียบร้อยดี สถานการณ์ของผู้กองนัทก็เรียบร้อยดี พร้อมยกคำพูดของนายกที่ว่าจะไม่มีการปรับครม.ขณะที่พลเอกประยุทธ์เกริ่นหัวก่อนจะเข้าวาระประชุม ขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนที่ทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อย และเราจะขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลไปด้วยกัน เป็นการปรับโหมดอารมณ์ของผู้นำให้กลับสู่สภาวะปกติหลังสามปอได้จับเข่าคุยกันอีกรอบก่อนเข้าห้องประชุมครม.เนื่องจากมีวาระพิจารณาสำคัญสำคัญรออยู่ โดยเฉพาะการเปิดไฟเขียวให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น นายกอบต.ผู้ว่ากรุงเทพ นายกเมืองพัทยา โชว์ภาพสามปออย่างปึก กลับไปที่หน้างานก่อน แต่ความปึกที่ว่าคงไม่มีทางแน่นแฟ้นเหมือนเดิมอีกแน่ แม้ตัวพลเอกประวิตรจะยืนยันเป็นครั้งที่ร้อยกว่า ไม่ได้อยากจะเป็นนายก ไปลือกันเอง พร้อมปฏิเสธ กระแสข่าว การแตกมือกับพรรคเพื่อไทย ดีลร่วมงานกันในอนาคตว่าไม่มี ไม่มีไฟ ย่อมไม่มีควัน ใช่ว่าจู่ๆร้อยเอกธรรมนัสจะกินดีหมีหัวใจเสือ เดินหมากแรงแบบนี้เองได้ซะที่ไหน ถ้าไม่มีคนคอยคัดท้าย แล้วคนคอยคัดท้ายที่ว่าพลเอกประยุทธ์ก็รู้อยู่แก่ใจ วันนี้ยังตีเนียนโชว์ภาพสวีทกันได้อยู่ ก็ต้องรอดูกันว่าลิ่มดอกต่อไปที่จะตอกให้สายสัมพันธ์พี่น้องนอกไส้ ยิ่งทางออกคืออะไร อย่าว่าแต่พี่น้องนอกไส้เลย แม้แต่พี่น้องในไส้กันเอง ก็ยังฆ่ากันตาย ด้วยคำว่าอำนาจและผลประโยชน์ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและไทยรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม